สวัสดีครับอยู่กับช่องปกป้องแฟมิลี่ครับ เอารถบรรทุกเอารถบรรทุก เอาอันนี้ตักครับเอาอันนี้ตักดิน อืม วันนี้เรามีภารกิจนะคะขนดิน ขนดินมีลูกค้าซื้อดินใช่ไหม มีลูกค้าซื้อดิน ไปแล้วไปแล้วโอ้โห มีไดโนเสาร์ขวางถนนอยู่ ไปยังไงเนี่ย ไปยังไงเนี่ย โอ้มีแบทแมนด้วย โอ้แบทแมน โอ้ไดโนเสาร์จะขึ้นรถ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว รถบรรทุกโอ้ชนไดโนเสาร์ มาแล้วครับรถขนดินครับ รถขนดินของเรา รออยู่นี่ รถขนดินมาแล้วครับ วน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 โอ้โห ชนไดโนเสาร์ ไปไม่ได้รถเดี๋ยวรถคว่ำรถคว่ำ โอ้เทครับเทถึงแล้วเทครับ เทก่อน โอ้โห ยกล้อเลย ดินเต็มรถแล้วครับ ดินเต็มรถแล้วไปได้ รถไปได้ไหมคะ ไปได้โอเค โอเค โอ้โห รถติดทรายไหม รถติดทรายอีกแล้วไปไม่ได้เลย โอ้โห ไดโนเสาร์ช่วยหน่อยไดโนเสาร์ช่วยหน่อย อ่าเข็นเข็น ไปแล้วรถไปแล้ว